ภารกิจต่อไปให้น้องๆเล่นกันต่อโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณพี่ซาร่าก่อน
อ่ะ ใช่แต่ว่า เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
อ้าวคุณยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย
ก็นี่ไงก็รอ
นึกว่าไปนานแล้ว
ก็รอรอแบบว่ามือมีคนอยากให้อยู่ต่อ จะมีเหรอ
อยู่ไหม อยู่เหอะ อย่าเพิ่งไปเลย นะ
คุณคุณคุณเขาให้ช่วยเล่นเกมเฉยๆครับ
อ่ะ อ๋อช่วยในเกม ได้ถ้าน้องต้องการพี่พี่ก็เต็มใจ
อ่า
โอเค
พี่ซาร่าอยู่ช่วยน้องก่อนนะ
ได้แซ
เพราะว่ารอบต่อไปค่ะเหมือนเดิมเลยเกมทอยลูกเต๋าแต่คราวนี้
่ ค่ะ
ให้พี่ซาร่าเป็นคนทอยดีกว่าพร้อมไหมคะ
พร้อม
ได้
พร้อมอ่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมประจำตำแหน่งเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับตัวเลขอยู่
ได้พี่
อยู่ที่
ที่ช่องเลขเก้านะครับโอเค
โอเค พี่ซาร่าเดินเชิญทางนี้เลย
จริงๆ อยากให้น้องเขาอยู่ช่องเลขแปดได้ไหมคะ
ทำไมอะคะ
ทำไมฮะ
จะได้ก้าวไปพร้อมกัน
อันแน่
อ๋อ
เฮ้ยคุณคุณมันสุดยอดจริงๆเดียว
ไปตรงไหนดีคะตรงไหนดีอยู่ตรงไหนฮะ
โอเคนะคะพี่ซาร่าพร้อมนะออฟการพร้อมนะคะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามกดค่ะ
โอ้โห ทุบจอกันเลยทีเดียว
เอ๊ะเขากดหรือเขาทุบนะคะ เลขอะไรคะ
เลขที่ออกคือเลขสองครับ
เลขสองเดินเลยลูก
เดินเลยฮะหนึ่ง
สิบสิบเอ็ดนี
โอ้โห
่ เลขดี
และช่องที่ตกนะครับ
เฮ้ย
เป็น Lucky Number เชิญเลยคร
เชิญตรงกลางเลยค่ะซาร่าเชิญตรงกลางัเลยถือว่าโชคดีมากนะคะเพราะว่า
บ
Lucky Number คือคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะ Balloon Voucher จาก LAZADA กำลังจะขึ้นแล้ว
เอาละครับนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเตรียมตัวกดนะฮะ balloon voucher ของเราให้ดีลาซี่ลาซี่มาแล้วนะครับขออนุญาตจับเวลานะฮะเดี๋ยวหนึ่งนาทีนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวจะมี
ค่ะ
balloon voucher ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับของทุกคนนะครับเตรียมตัวกดกันได้เลย
ค่ะ อ่า
ส่วนลดนะครับจาก LAZADA สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท
ถูกต้องพี่ซาร่าช่วยได้
ได้ค่ะ
ออฟกันช่วยกันกดนะลูกนะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวรอดูเลยว่าจะขึ้นตอนไหนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะใช้ได้วันนี้จนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะคะ
เอาละครับ ใช่แล้วนะครับเอาไปใช้เป็นส่วนลดได้อีกนะครับลดแล้วลดอีกลดเพิ่มไปอีก
โอ้ย
on top ไปอีก
ครับ
นะครับสินค้าอะไรที่อยากได้นะครับตอนนี้กดใส่ตะกร้าเตรียมไว้เลยนะฮะ
มาหรือยังนะ
เหลืออีกยี่สิบวิครับทุกคนครับ
มาแล้วยังนะ
บอลลูนจะปรากฏขึ้นที่หน้าจอของท่านนะครับเดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันนะครับ
และซี่ช่วยกันกดด้วยนะคะ ดีมาก
มาแล้วฮะ
สิบ
เก้า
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 แปด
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 เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สองหนึ่งกด
สอง หนึ่ง กดเลยครับ
รัวๆกดเลยลูกมันขึ้นลงหน้าจอไป
รัวๆ
ดีมาก ดีมาก ดีเจอตรงไหนกด
กดอีกกดอีก
สู้เขาสู้กดกดบอลลูนลูกกดบอลลูนกดบอลลูน
กดบอลลูนไม่ใช่กดกันเอง
กดกดเองแล้ว เอาเลย ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังเร็ว
ยังไม่หมด ไปอีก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 ใกล้หมดแล้ว
และ
หมดแล้
บอลลูนก็ได้หายไปแล้วนะครับ
ว โอ
เอาล่ะ
้
คุณผู้ชมครับ ใครที่กด balloon voucher นะฮะที่แจกโดยออฟกันนะครับ
ค่ะ อืม
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะฮะ เอาไปช็อปได้เลยนะครับ ภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ จนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที
ใช่ค่ะลดจริงแจกจริงนะคะ และที่สำคัญฝากอีกสักนิดนึงค่ะสำหรับแฮชแท็กของเรานะคะ LAZADA สิบเอ็ด สิบเอ็ด Super Show ที เอช นะคะ ปั่นกันไปให้ถึงดวงดาวไปเลยค่ะ
โอ้โห นะครับ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์นะครับ มีออกมาต่อเรื่อยๆเรื่อยๆว่า
หนูจะบอกว่าจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะพี่พุทธขาทำตัวเด็กนิดนึง เพราะว่า <laughs> คือเซอร์ไพรส์ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ
ฮะ
ต่อไป
อะไรฮะ
Big Surprise ค่ะ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ เพราะว่ารอบนี้ไม่ได้มีแค่ Balloon Voucher ค่ะ แต่ว่ายังมี Special Surprise Lucky Show จาก เซเว่นทีนที่ส่งตรงมาถึงเมืองไทย
โอ้โห LAZADA จัดทั้งทีไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Big Surprise นี้นะครับนะฮะสามารถตามไปดูกันได้นะครับที่ LazLive นะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ในช่วงนี้นะครับต้องขอบคุณนะฮะพี่ซาร่าคนสวยของเราด้วยแต่เขายังอยู่กับเราตลอด
ขอบคุณค่ะ
ยังอยู่อยู่
นะ เดี๋ยวเขาจะมานะฮะในช่วงแบบ Last Gamer ไหนอีกไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
ได้ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ขอบคุณออฟกันด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนล่ำลาเนาะฝากผลงานสักนิดหนึ่งดีกว่า
โอเค
ครับ
ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Not Me นะครับเขาไม่ใช่ผม ซึ่งตอนนี้เอากับการกำลังถ่ายทำอยู่ครับ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ชมประมาณสิ้นปีนี้ครับ
ครับกันล่ะลูก
ครับเหมือนกันเลยครับ แล้วก็มีรายการต่างๆ ที่แบบว่าเราทำด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ก็มี
ก็ไปติดตาม
อ๋อ
ใช่ไปติดตามได้ครับ
ดู
ขอบคุณออฟกันนะครับขอบคุณพี่ซาร่าด้วยขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ ขอบัคุณค่
บ
ครับ
ะ
อ่าไปพักก่อนได้เลยฮะครับ ใครที่ยังรอนะครับสำหรับไบรท์วินนะครับเดี๋ยวได้เจอแน่นอน
อืม ค่ะ
บิลกินพีพีนะครับ ก็เดี๋ยวได้เจอเหมือนกันนะครับ รวมถึงโชว์
เด็กฝึกของเรา
โชว์พิเศษ
ใช่ จาก